อยากเห็นจังเลย
เครื่องขยายพร้อมไฟประดับ จะบอกให้นะครับหกหมื่นห้า
รวยจริงรวยจริง ทั้งเหล้าเบียร์ก็ให้โทรสั่งสักสี่ห้าร้อยลังก็ให้สั่งมา
เออ พระลำดับอุปชาคู่สวดองค์ละสองหมื่นรวดไม่มีปัญหา รวมแล้วเบ็ดเสร็จเจ็ดล้านกว่าไปขายไรขายนาก็ค่อยมาว่ากันเออ
อะไรเนี่ยยังไงเนี่ย
นี่พ่อ
อะไร
นี่จัดงานยังเนี่ย
ยัง เพียงจะคิดเอาไว้
อุ้ยนี่มันมีงานเลยนะเนี่ย
คิดไว้คิดไว้
พี่คุยนะพ่อนี่ ไม่น่ามารวมตัว
เสื้อก็เต็มร้อยเลยนะเนี่ย
ไม่น่ามารวมตัวคุยด้วยเลย
เนี่ยตอนนี้เองสองคนมีสักคนละสองร้อยไปแล้ว
เร็ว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 
จะก็ยืมค่ารถกลับบ้านหน่อย
โอ้ยไม่น่าหลวมตัวมานั่งคุยด้วยเลย
โอ้ยเจ้าภาพขี้คุย
วิมานในฝันวิมานในฝันคิดเอาไว้ เอาปรบมือ